วันนี้ก็จะมาดูบีทยกน้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณท็อป
สามสิบสองครับ
เฮ้ย ไหว
สามเท่าไหร่นะ
เอามาช่วยประคอง
สามสิบสอง
เฮ้ยเร็ว
ก่อน
จับก่อน
ช่วยประคองก่อน
มึงไหนมึงมึงบอกมึงอยู่คนละฝั่งเอ้ยครับไปเดียว
อ่าครับ
อ่า สัมภาษณ์ใหม่สัมภาษณ์ใหม่ขออีกรอบหนึง
เอามึงเอาเอา
ขนาดยัง
ปล่อยดิเขาปล่อยมึงปล่อยดิ
ขนาดยัง
มึงปล่อยดิ มึงปล่อยดิ
ไหวแล้ว
เออ
ไม่ไหว
เดี๋ยวไม่เพิ่ง
ไม่ไหวไม่ไหวเอาใหม่ใหม่
มันต้องจับไปตรงเขาจับตรงไหนวะ
อ่าโอเคโอเค
นะ
แต่ตรงนี้ตรงเนี้ย
อ่าแต่ในบอกว่าเออ
โอเคเริ่ม
สองสาม เฮ้ยตกปะเนี่ย
อ่ะดีๆนะบีทนะ
บอกแล้ว
บอกก่อนว่าไม่ตกอะไร
เออสามแล้วเนี่ย
สามอ่ะสาม
ติดอกติดอก
ติดออกนะ
ติดลงด้วยสี่อ่ะ
ติดออก
ห้า
เฮ้ยไอ้ไอ้ประคองดิประคองดิ
ห้าห้า
อยู่ข้างบนเลยข้างหลังอ่ะ
หก
ไม่ไหวแล้ว
เจ็ด
ประคองดิ ช่วยดิ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหว
ไม่ถึง
ไม่ไหว ไม่ไหว
อ่ะ
เอาเลยเว้ย
หนักหนัก
เฮ้ยเกินไปเนี่ย
เออถ้ามึงยกบ่อยๆก็มึงยกไหวอยู่แล้วแหละ
ว่ายกไหวถ้ายกบ่อย
วันนี้เราจะมายกเหล็กกิโลครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ๆนี่กิโลถัง
มันต้องถึง
สามสิบกิโลวะ หัวแตกนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พร้อมยัง
เอามาข้างหน้าดิเดี๋ยวมาข้างหน้าข้างหน้าเออเอา
ฮะ
ต้องมีมันต้องมันต้องรู้ที่จับ
อ่าเริ่มเลย
เห็นไหม
หนึ่ง
แต่
แรงเยอะ
สองมึงประคองให้มันด้วยดิ สาม สี่
หน้าสั่นเหรอ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเจ็ดเหรอเดี๋ยวยังไงก็ถึงว่าถึง
เจ็ดเจ็ดห้า ถึงอยู่แล้ว
มันถึงเดี๋ยวเอาให้ถึงเนี่ย
หกหกพอยัง พอแล้ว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 
ไอ้หนักหนักกว่าที่บ้านเหรอ